นี้ก็ช่วงนี้ก็จะมีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละครับก็เรื่อยๆครับ
อะฮะ ช่วงนี้รับงานจุก ๆ เลยไหมครับ
ก็จุกนะครับ ถามว่าจุกไหม ก็จุกนะครับผมก็จะมีทั้งเรื่องของละครด้วยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการต้องไปโปรโมทหนังโปรโมทละครอะไรเพิ่มเข้ามาอีกด้วยครับ ก็จะแน่นยิ่งกว่าเดิมแล้ว
มันร้อนเงินแหละ
ก็ไม่เชิงร้อนเงินหรอกครับ แค่แค่รู้สึกว่าอยู่ว่างๆแล้วบางทีมันก็แบบไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรก็เบื่อๆครับ
อะฮะหรือว่า
ก็หาหาอะไรทำด้วยครับ
งานเยอะ เพราะ หรือว่าเราแบบมูเต เพราะว่าเห็นล่าสุดเราจะไปหล่อพระกับแฟนคลับใช่ไหม?
ใช่
อ๋อมูเหรอครับก็ก็ก็ไม่ได้มูนะครับผมเพราะว่าเราเราอย่างที่บอกไปก็เราก็ไม่ใช่สายมูมากเท่าไรครับผมก็พยายามใช้ใช้ตัวเรานี่แหละใช้ความเป็นธรรมชาติของเรานี่แหละให้พี่ๆแฟนคลับเขา
อะฮะ อะฮะ
happy กัน
แต่ล่าสุดก็คือจะไปหล่อพระกับแฟนคลับใช่ไหมครับ?
หลอกพระเหรอครับ
หล่อหล่อ
หล่อพระ
อ๋อหล่อพระ
พระหล่อพระทำบุญหล่อ
อ๋อ ได้ยินว่าหลอกพระอ๋อหล่อพระ
หล่อพระ
หล่อพระใช่ครับผมก็ไปที่เอ่อวัดนาหลวงครับผมจังหวัดที่เอ่อโคราช
อะฮะ
นั่นเองครับผมก็ชวนพี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับผมไปร่วมบุญกันไปถวายสร้างพระพุทธรูปถวายที่วัดครับ
อะฮะ คือทำไมเลือกเป็นวัดนี้ครับ ครับ
คือเป็นวัดที่คุณแม่เนี่ยไปบ่อยอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วเป็นวัดที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นวัดที่ได้ได้ปฏิบัติธรรมจริงๆรู้สึกว่าแบบมีมีความน่าเลื่อมใสจริงๆที่แบบคุณพ่อคุณแม่เขาศรัทธาเขาเลยเลือกเป็นวัดนี้ครับผม
อือฮึ
แต่ว่าเราก็ อันนี้เพิ่งเคยทำหรือว่าเราทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแบบ
ก่อนหน้านี้จริงๆก็จะมีร่วมบุญกับพี่ๆแฟนคลับเรื่อยๆครับผมแต่อาจจะไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนี้ครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งครั้งแรกที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากครั้งแรกนี่ครับ
ใหญ่ไหมพระที่เราจะไปสร้าง
ใหญ่ขนาดไหน เออ พระ
โอ้โฮก็ใหญ่นะครับใหญ่มากใหญ่มากครับผมที่ที่เราไปมาก็ ประมาณสาม สามเมตรได้ราวๆนั้นสูงสูงสูงมากครับผม
สูงสองเมตร
คุยกับทางหลวงพ่อยังครับว่าต้องใช้งบประมาณเยอะไหมครับกับการ
ใช่ครับ อ๋อไม่ก็เป็นงบที่แบบเราได้จากพี่ๆแฟนคลับมาด้วยที่แบบเหลือๆมาแล้วก็บวกกับเงินของเราเนี่ยแหละครับผมก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกับพี่ๆแฟนคลับไปด้วยในตัว
มันเป็นการทำบุญที่เราเติมบุญมาเรื่อยๆตลอด
ใช่ครับผม
ทำบุญตลอดด้วย
ก็ถ้ามีเวลาว่างก็พยายามจะทำครับ
อะฮะ อันนี้เปิดรับบริ ให้แบบแฟน ๆ ช่วยกันสมทบทุนยังครับ?
คือเราไม่ได้เปิดรับบริจาคครับผมแต่ว่าเป็นการที่เป็นเงินเงินกองกลางที่เหลือจากก่อนหน้านี้มาครับผมแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละในการไปถวายเอ่อพระพุทธรูป
จำนวนเยอะไหมครับ?
มีบริจาคเพิ่มเติมหมายถึงว่าทำบุญเพิ่มเติมด้วยไหมหรือว่าเอาแค่จาก
ก็นิดหนึ่งครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธาพี่ๆแฟนคลับครับ
แต่เราไม่ได้เปิดเลย
ใช่ๆไม่ได้เปิดครับแต่ว่าถ้าพี่ๆแฟนคลับอยากร่วมบุญก็ตามศรัทธาพี่ๆแฟนคลับเลย
ในของปีหน้าจะเป็นเจเพศด้วยใช่ปะ
จะเบญจเพสแล้วเปล่า?
ใช่ครับผมมันเป็นเรื่องที่ว้าวมากสำหรับผมครับเพราะว่าผมได้ยินมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องเบญจเพสครับ
เออมันว้าวยังไงอะ?
มันว้าวยังไงบ้างสำหรับชีวิตเรา
คือตอนแรกผมได้ยินของคนอื่นมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไรส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอุบัติเหตุบ้างหรือว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกเนี้ยครับผมซึ่งเราก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำงานค่อนข้างเยอะแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นด้วยก็กลัวว่าจะแบบ
อะฮะ
ถึง ยี่สิบห้า แล้วแบบ เออ จะมีโรคมีอะไรหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าทำบุญเชื่อว่าบุญเราที่เราทำมา มันก็จะเกื้อหนุนให้เราปลอดภัยทุกอย่าง
ก็ ก็เป็น เป็น เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วกันครับผม สิ่ง สิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดก็คือร่างกายเราเองเนี่ยแหละครับ เราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีที่สุดนั่นแหละ
แล้วแล้วส่วนตัวเราเชื่อเราเชื่อเชื่อเรื่องนี้มากเลยไหมครับ
การการ
เชื่อมากไหม ก็ไม่ได้เชื่อมากเท่าไรครับผม แต่เป็น คิดว่าเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจแค่นั้นเอง
อืม
ถือว่าเป็นการสร้างพระต้อนรับเบญจเพสอะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็ประมาณนั้น ครับผมก็ได้ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อะฮะแล้วคุณแม่แบบว่ามีเตือนหรือว่าห้ามอะไรห้ามทำอะไรไหมแบบอืม
ส่วนใหญ่คุณแม่เขาก็จะไม่ค่อยห้ามอะไรนะครับผม เพราะว่าเขาก็มองว่าเราเนี่ยก็สามารถ เอ่อ แยกแยะอะไรหลาย ๆ เรื่องได้แล้วครับผม สามารถไตร่ตรองคิดวิเคราะห์อะไรเองได้ เขาก็จะคอยเป็นการแบบ เอ่อ เตือนแล้วกัน ใช้คำเตือนไม่ได้คำว่าห้ามครับแค่แบบคอยเตือน
ครับ
ๆ กัน
คุณแม่ก็ไปดูดวงให้เราปีนี้เบญจเพสเขามีเตือนหรือว่าคุณหมอเขาว่ายังไงบ้างไหมคะ
อันนี้ได้ ได้ ได้ยินว่าคุณแม่แอบไปดูมา แต่ว่า แต่ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับผม
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เตือนอะไรว่าเราต้องระวังหรือว่า
ยังยัง ยังครับ
คุณแม่ให้เตือนแบบว่าไม่ขับรถระวังหรือแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วประมาณนี้หรือไง
ขับรถ ขับรถแม่ไม่ค่อยเตือนครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขับครับ <laughs> ใช่
สบายใจตรงนี้ได้
ๆ ๆ ส่วนใหญ่ผมจะเวลาไปทำงานอย่างงี้ก็จะมีพี่พา พาไปครับ
อะฮะ หรือว่าเรามองว่าเบญจเพสมันจะดี เพราะว่าบางคนแบบว่าเบญจเพสปุ๊บ
มันจะรุ่งเรือง
งานรุ่งเรือง งานเยอะ เงินเยอะ
ก็ ก็ถ้ามองอย่างงั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ นั่นแหละครับผม ก็จะพยายามมองงั้นไว้แล้วนะครับ
นี่เงินไปสร้างบ้านเนาะ
<chuckles> อา ใช่ครับผม จะพยายามไม่คิดเรื่องไม่ดีแล้วนะครับ
โอเคครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอ
ครับ
บคอ ไปที